การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง นางสาวกษมาวรรณ ปัฏฐาวโร โรงเรียนบ้านหัวหนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวกษมาวรรณ ปัฏฐาวโร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อายุ ยี่สิบแปด ปี สัญชาติไทย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลหนองแสง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหัวหนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขตสาม งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียน สิบ คน และจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ภาระงานด้านการสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวนชั่วโมงที่สอน จำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และผู้สื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการ และความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นถึงความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณี วัฒนธรรมของชาติและชุมชน มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ จรรยาบรรณวิชาชีพครู พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตาม ความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมและสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น จิตวิญญาณของความเป็นครู เข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตน รักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้อง ป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัด และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การทำงานเป็นทีม และมีการพัฒนาทีมงาน กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ